สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วิชาประวัติศาสตร์ชั้นป .3 สัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 10นะครับโดยคุณครูไพฑูรย์รัตนานุกูลนะครับ วันนี้จะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง วันนี้จะเรียนรู้เรื่องของปัจจัยในการตั้งถิ่นฐาน และการดำรงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งตรงกับมาตรฐานที่ 4.2 ป .3/1 ระบุปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชน ปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของมนุษย์ประกอบด้วยอะไรบ้าง ประการที่ 1 ปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์ ประการที่ 2 ปัจจัยทางด้านสังคม ก็เรามาดูทีละด้านนะครับ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ประกอบด้วยอะไรบ้าง ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ประการที่ 1 ก็คือลักษณะภูมิประเทศ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ที่ 2 ก็คือลักษณะภูมิอากาศ ปัจจัยภูมิศาสตร์ อันที่ 3 ก็คือทรัพยากรธรรมชาติ เรามาดูทีละอย่างนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ลักษณะภูมิประเทศ คืออะไร คือลักษณะพื้นดินความสูงต่ำของพื้นที่ ดังภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ พื้นที่สูงพื้นที่ต่ำนะครับพื้นที่ลุ่ม นี่ก็แสดงถึงลักษณะความสูงต่ำของพื้นที่ของพื้นดินนะครับ ประการที่ 2 ตัดมาก็คือลักษณะภูมิอากาศ คืออะไร คืออุณหภูมิความชื้นปริมาณฝนลมแสงแดด ดังภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ ซึ่ง ในพัทลุงก็มีเหมือนกันช่วงเช้านะครับโดยเฉพาะที่แถบอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับ ประการต่อมา ทรัพยากรธรรมชาติคืออะไร คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตเช่นดินน้ำป่าไม้สัตว์ป่า นี่คือภาพในส่วนของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็ขอขอบคุณเจ้าของภาพด้วยนะครับ ถัดมาครับ2ก็คือทางด้านปัจจัยทางสังคม ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ ด้านเชื้อชาติ ประการที่2นะครับ ด้านศาสนา ประการที่3ด้านความปลอดภัย และประการที่4นะครับ ด้านความเจริญทางเทคโนโลยี ในส่วนปัจจัยทางสังคมด้านที่1นะครับก็คือด้าน เชื้อชาติ เชื้อชาติคืออะไรครับ คนเชื้อชาติเดียวกันมักจะตั้งถิ่นฐานอยู่รวมกันเช่น ชาวจีน ชาวมอญ ชาวยวนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มอญก็คือพม่าหรือเมียนมา ยวน ก็คือชาวเวียดนามนะครับ ถ้าเป็นเขมรก็คือกัมพูชานะครับ ต่อมาครับ ในส่วนของด้านศาสนา ด้านศาสนานะครับ คนไทยนับถือศาสนาได้ตามความเชื่อ ทำให้ประเทศไทยหลากหลายในศาสนา นะเช่นว่าศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธก็เป็นศาสนาประจำ ชาติไทยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นศาสนาอิสลาม ก็เป็นศาสนาที่ ชาวไทยเชื้อสายมุสลิมนับถือกันอยู่โดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาสถ้า5จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็บวกขึ้นมาเป็นจังหวัดสตูล แล้วก็จังหวัดสงขลานะครับ ถัดมาก็จะเป็นศาสนาพราหมณ์อินดู ถัดมาก็จะเป็นศาสนาคริสต์นะครับศาสนาคริสต์ นี่คือ ชาวไทยก็จะนับถือศาสนาตามความเชื่อแล้วก็ประเทศไทยก็ให้สิทธิ ทุกศาสนานะครับ ดำรงชีวิตอยู่ในเมืองไทยได้ ด้านความปลอดภัย ผู้คน ก็จะเลือกที่อยู่อาศัยในเมือง หรือชุมชนที่มีความปลอดภัยที่มีปัญหาต่างๆในการดำรงชีวิตน้อย ยกตัวอย่างเช่น ความสะดวกสบาย ในการ เดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศ บริเวณพื้นที่ ที่มีความอุดมสมบูรณ์อากาศดีไร้มลพิษ ใกล้กับตลาด ในการจับจ่ายสินค้าซื้อหามารับประทานนะครับ มียาม รักษาความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง หรือว่ามีตำรวจหรือว่าตำรวจทหารเหล่านี้นะครับคอยดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย ภายในเมืองภายในประเทศภายในชุมชนของเรานะครับ ในส่วนของด้านความเจริญทางด้านเทคโนโลยีนะครับ ก็ผู้คนก็จะเลือกอาศัย ในสถานที่ที่มีความเจริญ ในการคมนาคมสะดวกสบายระบบไฟฟ้าน้ำประปา สาธารณสุขที่ดีง่ายต่อการติดต่อสื่อสาร นี่คือระบบไฟฟ้าให้แสงสว่างในยามค่ำคืนแล้วก็ทั้งใช้ประโยชน์ในเวลากลางวันด้วยนะครับ ทั้งระบบไฟฟ้าและก็น้ำประปานะครับ ถัดมาก็ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อำนวยความสะดวกนะแก่ ผู้คนนะครับมีระบบการสาธารณสุขที่ดีนะใกล้กับ แหล่งสาธารณสุขใกล้กับโรงพยาบาล เมื่อมีอาการเจ็บป่วยเราก็สามารถที่จะรักษาได้นะครับ คุณครูก็ขอฝากใบงาน ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่นักเรียนแล้วนะครับ ใบงานจำนวน1ชุด ซึ่งใบงานก็จะควบคู่ใบความรู้ นะครับ และข้อสอบออนไลน์นะครับข้อสอบออนไลน์ เรื่อง ปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งใช้คู่กับใบงานสัปดาห์ที่10นะครับเราวันที่19ถึง23กรกฎาคม 2564 นะครับ ฝากนักเรียนทำด้วยนะครับจำนวน10ข้อด้วยกันนะครับซึ่งคุณครูก็จะนำคะแนนนี้ มาเป็นมาตรฐานนะครับส่วนหนึ่งในการประเมินผลนักเรียนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ให้ความรู้ กับนักเรียนในส่วนของ วิชาประวัติศาสตร์ชั้นป.3 เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ